สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะวันนี้ก็เข้ามาเดือนมีนาคมแล้วอากาศก็ เริ่มจะ อุ่นๆขึ้นถึงร้อนเลยนะคะแต่บางภาคก็ยังมีฝน มีลมนะคะภาคเหนือก็ยังอากาศเย็นๆแต่คงจะ ค่อยๆอุ่นขึ้นเรื่อยๆเท่าที่ฟังดูนะคะช่วงนี้ ก็ยังติดตามรายการของเราได้ทุกวันพุธเช่นเคยนะคะ 6 นาฬิกาถึง 6:25 น.ค่ะทาง Facebook ของสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 ค่ะแต่ในไม่ช้านี้จะได้ฟังทางวิทยุเช่นเดิมแล้วค่ะเสาอากาศก็กลับมาจะเริ่มทดลองใช้แล้วนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะมี งานเปิดตัวแถลงข่าวที่กระทรวงค่ะให้ทราบกันว่าจะเริ่มใช้เมื่อไหร่นะคะแล้วก็ แต่ว่าเราก็จะยังมีใน Facebook และ YouTube ของรายการปศุสัตว์พัฒนาเช่นเคยไปเรื่อยๆนะคะส่วนทางสถานีวิทยุเขาอาจจะปรับส่งทั้งทาง วิทยุทรานซิสเตอร์นะคะ AM1386 คลื่นนะคะแล้วก็ทาง Facebook ของรายการเช่นเดิมนะคะเราก็จะเจอกันไปแบบนี้ นะเรื่อยๆค่ะแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่มีเรื่องที่น่าสนใจประเด็นต่างๆที่หลายๆคนอยากรู้สอบถามเข้ามานะคะแต่ช่วงนี้อย่างที่บอกอากาศมัน ไม่ปกติเลยจะใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงแปรปรวนอะไรก็ได้นะคะคือมันไม่นิ่งมากๆนะน้ำมาเยอะในช่วงนี้อากาศมาเย็น แล้วก็เดี๋ยวก็ร้อนน้ำท่วมฝนตกอะไรไปหมดเลยนะเราก็ต้องระวังสุขภาพให้ดีๆค่ะดูแลสุขภาพของเราเองด้วยช่วงนี้ตัวเลขของโควิด -19 นะโอมิครอนก็ขึ้นเยอะ มากติดเชื้อกันเยอะเลยทีเดียวนะรักษาสุขภาพกันให้ดีๆค่ะหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างเจลแอลกอฮอล์ยังช่วยท่านได้อยู่ค่ะแต่ส่วน คือจริงๆช่วงนี้การสัมผัสหรืออะไรต่างๆอ่ะมันก็ต้องระวังล้างมือบ่อยๆนั่นแหละนะคะแล้วก็ การตรวจก็ต้องไปตรวจดูให้ดีๆด้วยนะคะแล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกที่จะตรวจเองหรือจะไปโรงพยาบาลหรือ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพเราที่สำคัญที่สุดเราต้องดูแลตัวเราเองค่ะ เมื่อดูแลตัวเราเองเรียบร้อยนะคะ เราก็ไป ดูแลสัตว์เลี้ยงของเราอย่างที่ไก่เคยบอกเสมอๆเลยว่า ถ้าเราเตรียมนะดูแลเขาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นให้วัคซีนตามกำหนด เตรียมอาหารน้ำเวชภัณฑ์ยาแร่ธาตุวิตามินอาหารเสริมแล้วแต่ชนิดสัตว์เราเลี้ยงอะไร นะคะ ช่วงอายุไหนต้องทำอะไรนะ ท่านผู้ชมก็จะ รู้อยู่แล้วนะคะ แต่เราก็มาสะกิดเตือนกันเผื่อจะลืมเลือนกันไปนะ ติดตามข่าวอะไรไปเยอะๆอ้าวลืมทำตรงนี้อ้าวนะ เราก็กลับมาทำกันเมื่อถึงเวลาให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็ การพ่นยาฆ่าเชื้อ หรือการดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็ยังสำคัญอยู่เสมอเลย อาการของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยบางทีเขาก็จะ ออกมาให้เราเห็นแตกต่างกันไปว่าเขามีอาการยังไงนะคะ ท้องเสียถ่ายมูลออกมาเหลวข้นสีผิดปกติหรือ ออกมาการกินการไม่เคี้ยวการไม่เดินนอนอยู่เฉยๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ทำให้เราสังเกตได้ถ้าเราใกล้ชิดเขานะคะ แล้วก็อย่างตอนนี้ทางกรมก็พยายามที่จะออกมาเตือนเกษตรกรเยอะๆเลยหลายๆคนเลยว่าย้ำให้สังเกตอาการท่านอธิบดีก็เป็นห่วงให้ ออกข่าวออกเตือนเกษตรกรนะคะท่านนายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ นะพูดว่าช่วงนี้นะคะฝนตกในหลายๆพื้นที่ให้ดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะหรืออย่างบางโรคเนี่ยอย่างโรคคอบวมนะหรือที่เรียกว่าโรคเฮโมนะ hemorrhagic septicemia หรือโรคคอบวมเนี่ยจะเป็นโรคที่ระบาดรุนแรงในโคกระบือนะคะ ก็จะเกิด จริงๆในกระบือเนี่ยจะเป็นเยอะสุดเลยเพราะมันเป็นโรคที่แต่ว่า สัตว์อื่นก็เป็นได้นะแต่ความรุนแรงก็อาจจะน้อยลงค่ะนะอย่างเช่นโคแกะหมูม้าอูฐกวางช้างอะไรเงี้ยที่เขาเป็น มีโอกาสเป็นได้แต่ความรุนแรงก็จะเกิดขึ้นเฉพาะในกระบือเท่านั้นนะคะที่รุนแรงมากๆนะสัตว์ที่เป็นโรคนี้แสดงอาการออกมาก็จะมีถ้าเป็นอาการเฉียบพลันนะคะก็จะมีการซึม มีไข้นะไข้สูง น้ำลายไหล นะแล้วอาจจะตายนะอันนี้ถือว่าเฉียบพลันนะคะ ตายในเวลาอันรวดเร็วไม่เกิน24ชั่วโมงนะอันนี้ถือว่าเป็น ติดแบบเฉียบพลันแต่ถ้าเป็นแบบเรื้อรังนะอาการก็จะมีแค่ เขาอาจจะหายใจลำบากเวลาหายใจต้องอ้าปากหายใจ หายใจเหมือนกับหอบลึกๆนะแล้วว่าเวลาเหมือนหายใจไม่ออกก็ต้องยืดคอยืดคออะไรเงี้ยเหมือนกับคอเขาที่เราเรียกว่าโรคคอบวมนั่นเองมันจะที่เราเรียกกันก็คือมันจะสื่ออะไรออกมาหายใจอาจจะมีเสียงดัง ลิ้นบวมจุกปากนะคะหน้าคอบริเวณหน้าอกก็จะบวมแข็งแล้วก็ร้อน นะมีอาการเสียดท้องท้องอืดนะคะมีถ่ายมูลออกมามีเลือดปนอันนี้ถือว่าเป็นอาการเรื้อรังนะอาจจะอยู่ได้ 2-3 วันแต่ถ้าเฉียบพลันนี่จะตายใน 24 ชั่วโมงแต่สรุปแล้วคือ ตายนั่นเองจะตายเร็วหรือตายช้า แต่โรคนี้เป็นแล้วส่วนใหญ่จะตายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ป้องกันไว้นะก็จะทำให้ ไม่สูญเสียแต่โรคนี้ถ้าเป็นแล้วโอกาสที่จะหายยากเลยนะก็ทางกรมก็มีการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรค นะคะก็มีมาตรการต่างๆมีการฉีดวัคซีนมีอะไรต่างๆฟาร์มที่มีฝูงสัตว์ที่ระบาดแล้วเนี่ยต้องป้องกันไม่ให้แพร่ออกไปนอกพื้นที่นะมีการจัดพื้นที่ เขาเรียกว่ากักสัตว์แยกสัตว์ออกมานะแบบพอเราเจอสัตว์ป่วยแล้วก็จะ แยกออกมากักเอาไว้นะคะแล้วก็ แยกอุปกรณ์ต่างๆแยกบุคคลที่ดูแลด้วยอย่างเช่น คนดูแลตรงสัตว์ป่วยก็จะดูอยู่ตรงนั้นอย่าไปมาดูตรงนี้นะมันสามารถที่จะ มาได้ง่ายๆนะคะก็การดูแลมีที่สำคัญเลยต้องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่ พื้นคอกเป็นประจำอันนี้เน้นว่าต้องฉีดเป็นประจำนะคะแล้วก็เวลา คือห้ามชำแหละหรือห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์ตาย นะพอสัตว์ตายเนี่ยเราอย่าไปชำแหละหรือเคลื่อนย้ายหรือ อย่านำไปจำหน่ายหรืออย่านำไปบริโภค นะให้ทำลายซากนั้นซะ นะคะเพราะว่ามันจะกระจายออกไปได้นะแล้วก็การทำลายก็คืออาจจะให้ กำจัดโดยฝัง หรือเผาซากนั้นนะคะถ้าฝังให้ฝังลงไปในใต้ดินลึกไม่น้อยกว่า1เมตรนะคะแล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อเพื่อทำลายเชื้อโรคนั้นด้วยนะฝังแล้วกลบแล้วนะฝังต้องลึกๆไม่เกิน1เมตรแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะนะสำหรับเกษตรกรที่ ยังไม่มีสัตว์ป่วยนะก็สามารถป้องกันการเข้าสู่ฟาร์มโดย งดนะงดเลยทีเดียวงดนำสัตว์จากพื้นที่ระบาดคือเราจะเอาสัตว์จากไหนมาเนี่ยเราต้องดูด้วย และที่สำคัญการ กักสัตว์นะเอาสัตว์มาใหม่เนี่ยต้องกักแยกนะแต่ย้ำเสมอเลยเรื่องกักสัตว์เนี่ย นะก่อนนำเข้ามารวมกับฝูงเก่าเนี่ยนะคะแล้วก็ ไม่ควรนำโคหรือกระบือเนี่ยไปเลี้ยงในแปลงหญ้าหรือพื้นที่ ที่รวมกับคนอื่นนะช่วงที่มันระบาดนะคะแล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยก็สำคัญนะอายุตั้งแต่4 เดือนขึ้นไปปีละครั้งโดยขอรับบริการได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ของท่านค่ะนะที่ สำคัญอีกหลายๆเรื่องอย่างเช่นห้ามบุคคล เข้าออกฟาร์มนะเข้ามาก็ต้องถ้าสมมติจะเข้าก็ต้องเปลี่ยนรองเท้านะหรือจุ่มเท้าในยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มหรือแม้แต่พวกรถพาหนะต่างๆเนี่ยมันจะต้องผ่านอ่าง ฆ่าเชื้อนะห้ามยานพาหนะเข้าเลยอันนี้ช่วงนี้นะนี่เราเตือนกันช่วงฝนช่วงอะไรแบบเนี้ยอากาศแบบเนี้ยนะคะให้ระวังโรคนี้ให้ดีๆแต่จริงๆแล้วถ้าทำตามมาตรการที่พูดมาเมื่อกี้เยอะๆเนี่ยนะฉีดยาฆ่าเชื้อพ่นยาที่พื้นคอกหรือว่ากักสัตว์หรือว่าห้าอะไรอย่างเงี้ยให้ อันเนี้ยมันกันได้หลายหลายโรคเลยทีเดียวค่ะนะก็ หลายๆโรคก็ใช้ได้ตรงนี้นะกับการที่จะพ่นยาฆ่าเชื้ออันนี้นะก็ขอความร่วมมือแล้วถ้าสมมติว่า มีพบ สัตว์ที่แสดงอาการข้างต้นนะก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์หรืออาสาปศุสัตว์ในพื้นที่นะคะหรือโทรที่สายด่วนของกรมปศุสัตว์ก็ได้ เบอร์นะคะ 063-225-6888 นะคะเราก็หรือจะผ่านแอปพลิเคชัน DLD 4.0 ก็ได้ค่ะแจ้งการเกิดโรคระบาดนะคะเพื่อการช่วยเหลือเกษตรกรอันนี้เราคุยกันถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมีเรื่องราวต่างๆมาคุยหลังจากนี้สักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้นี้แกก็คุยถึงเรื่องการเตือนให้ระวังโรคต่างๆในช่วงอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วตอนนี้ก็ มีเรื่องหนึ่งที่คนเข้ามาสอบถามกันเยอะเลยนะเกี่ยวกับถามว่า Pig Sandbox คืออะไร นะคะ กรมปศุสัตว์ได้กำหนดพื้นที่นำร่อง Pig Sandbox เขาถามว่าเมื่อไหร่จะทำทำอะไรทำอย่างไรมันคืออะไรไก่อธิบายอย่างนี้นะคะ Pig Sandbox ก็คือเขตพื้นที่ควบคุมพิเศษ เพื่อนำร่องส่งเสริมฟื้นฟูการผลิต และควบคุมป้องกันโรคในสุกรนะคะ คือหลายๆพื้นที่ก็ใช้คำว่า Pig Sandbox อย่างนี้ หลายคนก็เลยคืออะไรสงสัยว่าทำอะไรยังไงนะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเขตพื้นที่ควบคุมพิเศษนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง โรคสุกรนั่นเองนะ มีองค์ประกอบที่สำคัญหลายๆองค์ประกอบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่นำร่อง และก็พื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ตลอด supply chain เลยตลอดการผลิตเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีองค์ประกอบของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน เกษตรกร เจ้าหน้าที่ภาครัฐ ภาคการเงินการธนาคาร ภาคการขนส่ง หลายๆส่วนที่มี ส่วนเกี่ยวข้องถึงส่วนได้ส่วนเสียนะคะ แล้วก็มีมาตรการทางกฎหมาย มีการสนับสนุนด้านอื่นๆนะ มีโครงการมีกิจกรรมที่สำคัญที่จะดำเนินการในกรอบเวลาและในงบประมาณที่มีกำหนดไว้นะคะ มีคณะทำงานในการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางหรือในพื้นที่เองนะคะ ก็ทีนี้พื้นที่นำร่องที่ว่า แรกเลยเนี่ยจะทำที่ปศุสัตว์เขต 5 ปศุสัตว์เขต 5 ในพื้นที่ก็คือภาคเหนือตอนบนนั่นเองนะคะ แล้วส่วนพื้นที่ที่จะขยายผลใน Pig Sandbox ของกรมปศุสัตว์ก็คือปศุสัตว์เขต 2 ขยายต่อออกไปเป็นปศุสัตว์เขต 8 และปศุสัตว์เขต 9 ค่ะนะก็จะมีเริ่มนะคะที่ว่านำร่องคือ 5 ก่อนปศุสัตว์เขต 5 แล้วก็ขยายไป 2 ไป 8 ไป 9 เขต 2 ก็คือภาคตะวันออกนะคะ เขต 8 เขต 9 ก็คือภาคใต้ทั้งตอนบนและตอนล่างคือทั้งช่วงเลยนะคะ ก็ มีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มาตรการในการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นขึ้นทะเบียนนะคะ ขึ้นทะเบียนทั้งคนเลี้ยง คนค้า คนฆ่า คนขน คนขายนี่จำง่ายๆนะคะ ทั้งตั้งแต่เลี้ยง ตั้งแต่ฆ่า ตั้งแต่ขน ตั้งแต่ขาย ไปถึงโรงงานอาหารสัตว์ แล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยทีเดียวต้องขึ้นทะเบียนนะ แล้วก็การสร้างความรับรู้ที่ดีให้กับ เกษตรกร เราต้องให้ความรู้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ให้ความรู้เลยเกษตรกรเขาก็จะ ไปไม่ถูกทาง มันจะต้องทำยังไงอะไรหลายๆคนจะต้องสอบถามมานะ ทีนี้เมื่อ ทำแล้วก็ มีกิจกรรมแล้วก็ต้องมีมาตรการ มาตรการก็จะต้องมีการยกระดับมาตรฐานฟาร์ม นะยกระดับมาตรฐานฟาร์มให้เป็นอะไรบ้างให้เป็น GFM GAP นะหรือว่า ASF Free Farm ก็คือฟาร์มที่ปลอดโรค ASF นั่นเองนะคะ แล้วก็ หรืออย่างเช่นหมูหลุมเราก็ต้องเอามาพัฒนาให้ได้มาตรฐานของหมูหลุมคือ ขนาดไหนก็ต้องมาตรฐานของตัวนั้นๆไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน GMP GAP GFM อะไรต่างๆมันจะมีมาตรฐานของตัวมันเองนะคะแล้วก็ต้องมีระบบ compartment ในฟาร์มสุกรด้วย นะแล้วยังจะต้องมีมาตรการสุ่มตรวจสอบตรวจโรคการกำจัดซากต่างๆพวกนี้ไก่สรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะก็คือมันจะต้องมีมาตรการเหล่านี้ด้วย และมีการยกระดับมาตรฐานโรงฆ่าตัดแต่งห้องเย็น หรือว่าไปถึงเขียง ปศุสัตว์โอเคนั่นเองเขียงที่มีปศุสัตว์โอเคนะ แล้วก็ ที่สำคัญจะต้องปลอดโรคมีโรคอะไรบ้างที่จะต้องปลอดมี ASF มี FMD ก็คือ ปากเท้าเปื่อยนั่นเองนะแล้วก็ PRRS หรือโรค PRRS ที่เราเรียกกัน ต้องเขาระบุว่าต้องปลอดโรค 100% นะคะ 100% และสามารถตรวจ สอบขออภัยค่ะตรวจสอบย้อนกลับได้ นะแล้วมี e-movement การควบคุมการเคลื่อนย้ายด้วยอันนี้ที่ไก่พูดควบกันไปทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยคือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแต่ภาษาไทยบางคนก็จะใช้แต่ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นไก่ก็จะค่อยๆพูดช้าๆและก็อธิบายไปเรื่อยๆว่า Pig Sandbox เนี่ยคืออะไรหลายๆคนที่โทรมาถามหรือไลน์มาถามหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะเยอะสงสัยกันว่าคืออะไรไก่ก็ไปหามาที่จะมาเล่าให้ฟัง และนอกจากมาตรการและกิจกรรมเมื่อกี้ที่กล่าวมา 2 3 4 5 ข้อนั่นยัง มีการหาสินเชื่อต้นทุนต่ำให้ด้วยมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ด้วยนะคะและการบริหารความเสี่ยงและการประกันภัยทั้งนี้ต่างๆเหล่านี้อันนี้อยู่ใน Pig Sandbox ที่เราจะต้องมี อันนี้ หลักเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยเรามีแล้วนะการทำลายสุกรแล้วเนี่ย ไปแล้วเนี่ยมากกว่า90วันล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้ออันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของการที่จะ กลับมาเลี้ยงหมูใหม่นะสมมุติว่าเราเนี่ยสมมุติว่าหมูเนี่ยฟาร์มเนี้ยมีปัญหาที่ ต้องกำจัด เรียกทำลายสุกรไปแล้วนะคะเราจะเข้ามาเลี้ยงใหม่นี่แหละเพราะว่ามันจะเป็น Pig Sandbox เราจะต้องกลับมาเลี้ยงใหม่เราจะต้องเตรียมความพร้อมด้วยหลักเกณฑ์เบื้องต้นหลายๆเรื่องอย่างเช่น มีการทำลายสุกรมาแล้วมากกว่า90วันที่บอกเมื่อกี้นี้นะต้องมากกว่า90วัน ต้องล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อคอกและจุดเสี่ยงนะคะ แล้วก็ต้องเป็นฟาร์มที่ได้รับการรับรอง GFM และ GAP นะก่อนที่จะนำสุกรเข้ามาเลี้ยง14วัน นะก่อนที่จะนำสุกรเข้ามาเลี้ยง14วันต้องล้าง ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อฟาร์ม ฆ่าเชื้อคอกอะนะที่เราจะเอาหมูเข้ามานะฆ่าเชื้อไว้มันต้องทำก่อนนะคะทำไปก่อนเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะโรงเรือนที่จะนำมาเลี้ยงต้อง หลังจากนั้นก็ให้เก็บตัวอย่างสมมติว่าพอเราจะเอามาเลี้ยงโรงนี้เราก็ต้องทำความสะอาดก่อนใช่ไหมแล้วก็คือเราทิ้งไว้แล้วเนี่ยก็ตามเราทิ้งไว้90วันแล้วทีนี้พอเราทิ้งไว้แล้วพอเราจะเอาเข้ามาเลี้ยงเนี่ยเรากะเลยเช่นเราจะเอาเข้ามาวันที่14ตั้งแต่วันที่1เนี่ยเราเริ่มทำความสะอาดเริ่มฉีดเริ่มล้างเริ่มฆ่าเชื้อไปเลย แล้วพอเรานำเข้ามาเลี้ยงในฟาร์มนี้แล้ว หลังจากนั้นพอเราเอาหมูเข้ามาวันที่14ใช่ไหม ก็ให้เก็บตัวอย่างไว้สุ่มเก็บเนาะประมาณ3ตัวอย่าง ก็คือหลังหน้ากลางหลัง ของโรงเรือนจำนวน2ครั้งคือเก็บตัวอย่างมานะ ห่างกัน1สัปดาห์ เมื่อสุ่มเก็บตัวอย่างแล้วผลเป็นลบก็ถือว่าใช้ได้อันนี้แต่ถ้าสมมุติว่าท่านงงหรือท่านยังงงๆอยู่นะคะไก่ก็พยายามพูดช้าๆแต่ว่าท่านยังไม่เข้าใจ ปรึกษาปศุสัตว์อำเภอในพื้นที่ได้นะ เขาจะให้คำแนะนำได้นายสัตวแพทย์ที่ดูแลในส่วนพื้นที่ของท่านที่ฟาร์มท่านอยู่นั่นแหละ นะคะไปที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเขาจะมีเจ้าหน้าที่ของมาตรฐานพวกนี้เขาจะอธิบายได้นะที่ไก่บอกแล้วก็ที่บอกว่าการที่เรากลับมาเลี้ยงใหม่เราควรนะแนะนำอันนี้เป็นข้อแนะนำ ทดลองเลี้ยง ประมาณ10% ถึง 15%ก่อนของจำนวนที่เราจะเข้ามาเลี้ยงคือ เหมือนแทนที่เราจะเอาเข้ามาเยอะๆเลยเนี่ยเราทดลองไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปเอาปื้อเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็มีข้อแนะนำที่ว่า ในฟาร์มสุกรควรจะมีนะก็คือมีรั้วรอบบริเวณพื้นที่การเลี้ยงเพื่อป้องกัน คน รถคือพาหนะแหละ และสัตว์พาหนะด้วยนะบางทีมันเข้ามาเนี่ย นะถ้าเรามีรั้วรอบมีการปกดูแลดีแล้วก็มี ระบบการฆ่าเชื้อโรคก่อนเข้าฟาร์มอย่างที่เคยบอกอะหลายๆฟาร์มเขาจะฆ่าเชื้อดีมากเลยจะจุ่มเดินอะไรก็ต้อง จุ่มลงไปในอ่างนะหลายคนนึกออกแหละ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเป็นรถวิ่งไปก็จะต้องผ่านนะเราว่ามันก็จะต้องผ่านยาฆ่าเชื้อเราก็จะต้องมีระบบตรงนั้น ทั้งคนและรถนะไม่ใช่ว่า พลาดไปอะไรเงี้ยเปลี่ยนรองเท้าจุ่มเท้าเนี่ยบางทีมันนิดๆหน่อยๆบางคนเขาก็ไม่อยากจุ่มอะไรเงี้ยไม่อยากจุ่มก็ไม่ต้องเข้าเราต้องห่วงคน พื้นที่ของเรานะคะแล้วก็ จัดให้มีบริเวณที่ขายสุกรมีชีวิตแยกจากพื้นที่การเลี้ยงเช่นเราเอาออกมาข้างนอกนี่เนาะเวลาเราจำหน่ายเพราะคนจะต้องมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยแยกกันนะคะแล้วก็มีข้อกักสุกรที่จะนำมาเลี้ยงใหม่ โอ้เนี่ยมันก็จะมีจริงๆมันก็จะมีขั้นตอนหลายๆละเอียดอ่อนนั่นแหละพูดง่ายๆว่ามันจะมีหลายๆอย่างที่ หลายท่านอาจจะบอกว่าโหทำไมมันยุ่งจังแต่จริงๆแล้วคือมันเป็นขั้นตอนที่ควรทำค่ะเพราะว่ามันกันเชื้อโรคได้เพราะบางทีโรคระบาดหรือโรคพวกเนี้ยมันก็จะต้องดูแลกันใกล้ชิดแล้วก็ละเอียดอ่อนนิดนึงหรือแม้แต่การล้างการทำความสะอาดการฆ่าเชื้อ มูลของสัตว์ในคอกที่เราเอาเข้าไปเลี้ยงแล้วเนี่ยใช่ไหมการกองรวมกันการตากแดดให้แห้งใช่ไหมพอเรา ทำความสะอาดล้างออกมาแล้วเราต้องเอามาตากแดดให้แห้งต้องรู้จักที่จะกำจัดมันอย่างไรหรือเอาไปทำอะไรได้นะอุปกรณ์ในโรงเรือนต่างๆมันจะมีอะไรต่างๆเนี่ยการฆ่าเชื้อมันจะใช้อะไรน้ำยาอาจจะใช้ไฮเตอร์ ขอโทษค่ะใช้ยี่ห้อไปแล้วก็คือน้ำยาซักผ้าขาวนั่นเองนะคะหรือว่า จะต้องมีส่วนผสมอะไรยังไงอันนี้นะ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะมีรายละเอียดตรงนี้ออกมาเนี่ยแหละคือ Pig Sandbox ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังมันมีขั้นตอนอย่างเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นบางทีเอามาเล่าแบบเนี้ยก็แค่รู้แต่รายละเอียดนะถ้าจะทำจริงๆแนะนำให้ปรึกษาสัตวแพทย์ในพื้นที่เลยค่ะนะเข้าไปที่ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเลยเขายินดีเลยถ้าท่านยังอยากที่จะ เลี้ยงใหม่นะเข้าไปเลี้ยงใหม่กันเลยค่ะ ทีนี้ช่วงนี้อย่างที่บอกมันมีอุทกภัยทางใต้เนาะเราก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วแต่ถ้าท่าน เกษตรกรท่านใดที่มีปัญหาหรืออยากต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อในพื้นที่นะปศุสัตว์ในพื้นที่เขายินดีช่วยเหลือท่านค่ะนะวันนี้เราก็มาคุยได้หลายเรื่องแล้วทีเดียวค่ะวันนี้ก็ใกล้เวลาที่จะหมดแล้วเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าเราก็เจอกันใหม่วันเวลาและสถานีเดียวกันนี้นะมีปัญหาอะไรอย่างที่บอกค่ะปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขต ปศุสัตว์ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ ศูนย์ พัฒนาพันธุ์สัตว์อย่างเงี้ยเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาได้เลยเขายินดีที่จะช่วยเหลือท่านค่ะแต่ถ้าอยากพูดคุยกับไก่ค่ะ ก็อยู่ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์นะคะกรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ 026534494 ค่ะ Facebook YouTube รายการปศุสัตว์พัฒนาเราก็จะเจอกันได้ตลอดเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาให้ไก่ด้วยค่ะแล้วรักษาสุขภาพที่ดีนะคะสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ